ครับจะมาเปิดกล่องครับอะไหล่เลื่อยยนต์ตัวนี้เป็น ชุดผ้าปั้มแล้วก็ คอยล์ไฟไอปูครับเลื่อย ห้าพันสองร้อย ครับ ตัวนี้ผ้าปั้มเลื่อย ห้าพันสองร้อย หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามแปดศูนย์ศูนย์ หกพัน ก็ใส่ด้วยกันได้ครับ กับชุดผ้าปั้มตัวนี้นะครับ มาเปิดกล่องด้วยกันครับว่าสินค้า จากร้านเกิดการเกษตรนะครับตัวนี้ เกิดการเกษตรครับผม มา ชมด้วยกันครับ แกะไปพร้อมกันเลย ร้านนี้ผมก็สั่งประจำครับ สินค้าก็โอเคคุณภาพดีครับ นี่ก็คอยไฟไอปูครับ แพ็คมาอย่างดี สั่งมาสองครับ ไว้ เป็นอะไรทดแทนครับ ไอปูไอปู ตอนนี้ก็เป็นชุดผ้าปั้มครับเลื่อยยนต์ สั่งมาสิบครับ โอเค เช็คสิถูกต้องตรง ตามที่สั่งอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นเลื่อย ห้าพันสองร้อย หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามแปดศูนย์ศูนย์ ใส่ด้วยกันได้ครับผม สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับผมมา ดูหนึ่งชุดสิ ครบครับครบไอดิน เปิดยังไงล่ะ เปิดไม่เป็นเสย <laughs> โอ้ต้องกด แกะตรงไหนเอ่ยแกะตรงนี้เหรอ ไฟไม่ค่อยสว่าง แกะตรงนี้ แกะกล่องไม่เปลี่ยน <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้ ถือผ้า ปั๊มก็โอเคครับ หนาดีครับ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กเก็น <coughs> ที่แถมมาครับ ปลั๊กเก็น ตัวนี้ปลั๊กเก็นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าปั๊มครับ งานก็สวยโอเคครับ ตัวนี้ก็ผมว่า สั่งมา บ่อยครับตัวนี้ งานซ่อมก็ถือว่าใช้ได้ครับ คุณภาพผ้ามัน ไม่บางไม่แข็งเกินไปครับ ลักษณะ ของเว้าความนูนครับ ประมาณนี้ ทีนี้มามาดูคอยไฟไอปูกันนะครับ ไอปูไอปู <coughs> ดูเนื้องานครับ ก็โอเคครับสวยดีครับ ตัวนี้มีเศษเฉยๆครับนึกว่ามันแตก ดูรอบๆนะครับ เป็นประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็มีเลข serial number อะไรตรงนี้ วาย ดี สี่สามขีดสองขีดสองห้า สองสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด ข้างหลังไม่ค่อยเห็นครับ น่าจะเป็นวันเดือนปีผลิตครับ ประมาณนี้ครับ ซี ดี ไอ สี่สาม เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ รหัสประมาณนี้ กับเจ้า คอยไฟไอปูแล้วก็ อะไรล่ะ ชุดผ้าปั้มเลื่อยยนต์ ห้าพันสองร้อย ครับ โอเคสั่งมาถือว่าตรงปกครับกับร้านนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนลิงก์สินค้าผมจะแปะ ไว้ที่รายละเอียดนะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม
เดี๋ยวว่า